สวัสดีค่ะ ทำซุปให้พ่อใหญ่ค่ะ ซุปค่ะ เนี่ย เพื่อนๆจ๋า เนี่ย มีมะเขือเทศ มีมะเขือเทศ มีมันฝรั่ง มีถั่วลันเตา มะเขือเทศจ้ะ นะจ้ะเพื่อนๆ ทำซุปแบบให้แกกินง่ายๆนะคะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย แกจะกินกับขนมปังค่ะ เนี่ย จะทำให้แกกินกับขนมปังเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ กินแบบง่ายๆจ้ะ ให้แบบมันลื่นๆคอนะเพื่อนๆเนี่ย วันนี้ยายแอ็ดไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อนๆยายแอ็ดทำแบบว่า คือง่ายๆจ้ะ คือจะทำซุปให้แกเปลี่ยนแกกินทุกวันจ้ะ วันนี้นี่มีนี่ ก็ยายแอ็ดไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่เกลือลงไปนิดๆ อาหารอ่อนๆของแฟนนะคะ แค่นี้นะเพื่อนเนี่ย มี วันนี้มี มันฝรั่ง แครอท เม็ดถั่วลันเตา หอมหัวใหญ่หั่นเล็กๆค่ะ เนี่ย เอาเพื่อนๆคงเห็นเนาะเนี่ย แล้วก็จะปั่นต้มให้นานหน่อยให้มันเละๆให้แกเคี่ยว ให้มันไอ้นี่หน่อยเนาะคะนะ เนี่ยมากินกับขนมปังเนี่ยค่ะ ขนมปังยายก็จะให้กินแค่2 แผ่น อันนี้อาหารตอนเย็น